โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leo Top Gamer นะครับ กลับมาแล้วครับสำหรับคลิปสุ่มนะครับไอ้สุ่มเว็บอะไรนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ไปได้เว็บใหม่มามาพอดีไปหาเว็บแปลกๆมาสุ่มกันนะครับ งั้นเว็บจะเป็นยังไง งั้นเราก็ไปกันเลยครับไปก็นี่คือในหน้าเว็บนะครับอะไรเนี่ยคอส cosmosshop ไม่รู้นะครับ คือเว็บนี้ครับมันเป็นเว็บใหม่นะครับ ก็คือผมที่จริงชื่อเดิมนี้ชื่อว่า Lu Shop in ที เอช นะครับ ที่ผมเคยสุ่มไปนะครับอ่านี่คือเครดิตนะครับ มันก็จะมีเติมเงินสุ่มของรางวัลแล้วก็ร้านค้า ซึ่งไอ้สุ่มของรางวัลกับร้านค้าเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ งั้นเราจะไปที่เติมเงินก่อนครับ เราจะเติมผ่าน True Money Wallet นะครับ งั้นขอเติมเงินอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนไปที่หน้าสุ่มกันเลยไป
โอเคครับก็ก่อนที่จะไปชมตอนที่ผมสุ่มนะครับ ผมจะมาบอกว่ามันผมใส่เลขอ้างอิงไม่ได้นะครับ คือว่ามันลนนะผมลนลนละตอนนั้นนะนะครับ ก็ตอนที่ผมสุ่มมันลนๆหน่อยนิดนึงนะครับ ก็หวังว่าจะไม่กดกันเนาะนะครับ งั้นก็ไปรับชมคลิปที่ผมสุ่มได้เลยไป้าย
โอเคครับ ต่อก็ตามที่เห็น รอมาหนึ่งชั่วโมงใส่เลขอ้างอิงไม่ได้ เนี่ย ใส่ได้ละ สุ่มกันก็จะมีสุ่ม ไอ ดี สุ่มเพชรแล้วก็สุ่ม ไอ ดี ไอ ดี เนี่ยจะเป็น ไอ ดี หมวก F แล้วก็ ไอ ดี Free Fire ต่างๆนะ อ่า สุ่มอันนี้สามสิบห้า สามสิบห้า สิบ อ่า ประมาณนี้ ก็คือสุ่มนอกสถานที่แล้วเนี่ย สุ่มในโรงเรียนเลย อันเนี้ยมันมีโอกาสได้ยากกว่านะผมดูอยู่ งั้นผมจะลองไอ้ไอ้นี่นะก่อนเลย ไปเลย อ้าว ไป เออกูได้ห้าเครดิต ทำไมเสียงมาแบบนี้วะ งั้นที่เหลือสุ่มเพชร Free Fire แล้วกันดูดิ จะได้ไหมอ่ะมีเห็นกากบาทละ เฮ้ย เออ ห้าเครดิต เอาอีกครั้งหนึ่งขอขอครั้งนี้เนี่ย หมดไป ทุกคนก็แปลเอากันแล้วกันเนาะ อ่ะ อ่ะ เห็น เห็นห้าเครดิตละ เออ แค่นี้ ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย เว็บเนี้ยนะลนๆหน่อยก็แล้วกันเนาะ งั้นคลิปนี้ก็ไปละ พบกันใหม่เว็บหน้าครับ เว็บนี้ไปละ บ๊ายบาย ครั้งเดียวนะเว้ย